พูดถึงเกมในวันนี้หน่อยครับ
ครับก็เกมแมตช์ที่สองนะครับแม่โจ้ยูไนเต็ดได้เล่นในบ้านนะครับเจอพิษโลก นะครับ ก็ทั้งสองทีมนะครับก็สู้กันในแดนกลางสู้กันสนุกนะครับ แม่โจ้มีโอกาสเยอะในครึ่งแรกนะครับ ในครึ่งแรกเรามีโอกาสเยอะแต่เราจบไม่ลง นะครับเราจบไม่ลง ก็ น้องๆทุกคนสู้นะครับเราเล่นมีระบบ มีระบบที่โค้ชโอเขาวางไว้โค้ชโอโค้ชตั้มก็วางไว้น้องๆทุกคนมีระบบทุ่มเทตั้งใจเล่นเป็นทีมเราไม่มีซุปเปอร์สตาร์เกมวันนี้ถ้าเราเด็ดขาดในในในการจบสกอร์ โอกาสสามแต้มเราเรามีสูงมาก นะครับ เอ็นดูแฟนคลับ วันนี้ ทุกคน ชมน้องๆแล้วก็ หนึ่งแต้มวันนี้ก็คือเหมือนแพ้นะครับแทนที่เราจะได้สามแต้มในบ้าน แมตช์แรกครับผม
ครับ พอใจมากน้อยแค่ไหนครับกับเกมในวันนี้
ก็เจอกับทีมใหญ่นะครับอย่างพิษโลกเขาเขาเขาเป็นทีมที่มาตรฐานเขาดีนะครับเราเก็บได้หนึ่งแต้มก็ถือว่าโอเคแต่ว่า มีความรู้สึกว่า อืมมันน่าจะสามนะวันนี้นะมันมีรู้สึกว่ามันน่าจะสามที่ที่ที่น้องๆทุ่มเทตรงนี้ก็ก็พอใจในระดับหนึ่งครับอยากอยากให้ ให้น้องๆทุ่มเทอย่างนี้ทุกแมตช์ครับ
ครับก็สุดท้ายเป็นแฟนแฟนบอลมาเต็มสนามเลยอยากฝากอะไรถึงแฟนบอลบ้างครับ
ครับวันนี้ก็อ่าขอบคุณอันดับแรกขอขอบคุณแฟนบอลอุลตร้าก่อนนะครับ ที่มาเชียร์อยู่ฝั่งไม่มีหลังคานะครับที่มาเชียร์ทีมคาวบอยแม่โจ้แม่โจ้ยูไนเต็ดของเราวันนี้นะครับก็คือเป็นแฟนบอลที่เพิ่งเข้ามาปีแรกนะครับแล้วก็ เชียร์อย่างสุภาพ เชียร์ใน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  สนามอินทนิลซึ่งเป็นสถานศึกษานะครับเชียร์ได้ดีมากผมขอขอบคุณอันดับแรกเลยวันนี้ถึงเขาจะมามาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนแต่เขาตั้งใจที่จะมาเชียร์ทีมแม่โจ้จริงๆ สำหรับฝั่งมีหลังคาก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ พี่น้องศิษย์เก่าแม่โจ้นะครับทุกท่านแล้วก็ นักศึกษา ชุดปัจจุบันที่เข้ามาเต็มสนามนะครับวันนี้แล้วก็ขอบคุณ นักเรียนโรงเรียนสันทราย ที่มีความสนใจในเรื่องฟุตบอลเข้ามาเชียร์ทีมแม่ โจ้ยูไนเต็ดของพวกเรา ขอบคุณทุกภาคส่วนที่เข้ามาเชียร์ทีมแม่โจ้ยูไนเต็ดวันนี้ครับผม ครับ